ก็คือห้ามซื้อไม่ใช่เหรอ
ใช่อ่านตามป้ายพรบควบคุมมันแบบนี้เอาโซนอันนี้
นี่ไง เราบุหรี่ปอห้ามซื้อบุหรี่ทุกชนิด
เชิญครับ อันนี้เป็นตลาดริมเมย
เข้ามาในอาณาจักรปรับปรับ15 เท่าแล้วถ้าเขาห้ามแล้วทำไมเขาไม่มาขายใกล้ๆกับเขา
มานี้นะคะ ฮะ
ถ้าเขาห้ามไม่ซื้อขายซื้อบุหรี่ปลอมแล้วทำไมเขาไม่มาขายใกล้ๆว่าเขาบ่ให้ซื้อ
ถามเจ้าหน้าที่
ว่าต้องให้ขาย
ถามผู้ประจักษ์คำดอก นี่ตลาดริมเมยก็ถามเจ้าหน้าที่สิครับ
อยากหูไงเรา เนี่ยไม่รู้ครับ
นี่อาหารทะเล
นี่ไงอ๋อของส่งมาเข้าส่งมาจากบ้าน
โทษนะครับ อันนี้เป็นอาหารทะเล อ๋อ ทะเล อ๋อ ครับ นี่มีแต่กุ้ง อ๋อ เป็นอาหารทะเล
ค่ะ
นี่
อืม
ฝั่งนั้นเลย
ดูพ่อค้าลมณ์ดีสิ
ตลาดริมเมย